beyblade ภาคใหม่ ดีขึ้นหรือแย่ลง สวัสดีครับผมทวินทีนะครับ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องประเด็นว่า beyblade ภาคใหม่ ดีขึ้นหรือแย่ลง นะครับ ถ้าพูดถึง beyblade เนี่ย ทุกคนก็จะนึกถึง หงแดง พยัคฆ์ขาว เต่าตะนอง มังกรฟ้า ไม่ท่านใหม่ขึ้นมาหน่อยก็จะเรียกว่าเอ่อเปกาซัสอ่าเปกาซัสซามูไร แต่มันมีช่วงหนึ่งที่ beyblade เนี่ยคือตัดออกไปเลย แล้วทำให้และทำ beyblade ขึ้นมาใหม่เขาเรียกว่า beyblade burst หรือว่า beyblade ภาคใหม่ทำใหม่หมดเลย ระบบใหม่ ของเล่นใหม่ ระบบใหม่ๆต่างๆของ beyblade ที่เข้ามานะครับ ถามว่ามันดีขึ้นหรือแย่ลงยังไง ผมจะเรียงประวัติของ beyblade Burst มาก่อน นะครับ ก็คือ beyblade Burst ภาคแรกเนี่ย ชื่อว่า beyblade Burst เลย ตั้งชื่อง่ายๆพระเอกก็คือ อาโออิวารุโตะ ถามว่าภาคเนี้ยมันเป็นการเปิด เปิดภาคใหม่ที่ค่อนข้างโอเคนะ ผมว่ามันก็สนุกดี เพราะว่าตัวคู่ปรับพระเอกมันก็เฮ้คนเพื่อนพระเอกก็สู้มีมิตรภาพสู้ไปได้เพื่อนเป็นอะไรที่สุดยอดมาก ทำไปเรื่อยๆก็โอเค ผมก็รู้สึกโอเคมาก มาถึงภาคสอง ภาค God Beyblade Burst God นะครับ เป็น beyblade ภาคที่มันพัฒนาจาก พัฒนามาจากภาค Burst ภาคแรก คือมันจะมีระบบใหม่ที่เขาเรียกว่า God ก็คือ God System คือระบบใหม่ก็คือมี มีอะไรวะเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นชิปอะไรอย่างเออตรงตรงกลางของเบเออมันจะมีตรงนั้นอะ ทำแล้วมันค่อนข้างสนุกชูเนี่ยคือโคตรเท่เลยในเรื่องนี่คือแม่งใช้แม่งเป็นตัวโกงด้วยแม่งใช้รีเควียมรีเควียมแล้วก็สปิกันร่างใหม่โอเค ภาคสาม Beyblade Burst Show Z นะครับภาคนี้อาจจะไม่ค่อยมีใครรู้จักเพราะว่า แต่แต่มันเป็นภาคที่ดีมากเลยนะเพราะว่าไทยเนี่ยไทยที่เอามาฉายเนี่ยไทยเอามาฉายแค่ภาค Burst ภาค God ก็ไม่ได้ฉายนะภาค God ก็ไม่ได้ฉายแต่คนรู้ว่ามีภาค God ต่อแต่ว่าไอ้ภาค Z เนี่ยไม่เอามาฉายไม่เอามาฉายไม่รู้เพราะอะไรทั้งที่มันเป็นภาคที่คนคนวิจารณ์ดีโอ้โหมันดีมากไอ้ภาคเนี้ยคือมันสนุกมากพระเอกในเรื่องเนี่ยชื่อว่า ไอก้าคือไม่ใช่อาอีวารุโตะนะคือภาคแรกมานี่คือวารุโตะภาคสองก็วารุโตะใช่ไหมแต่ภาคสามนี่คือภาค Z เนี่ยไม่ใช่วารุโตะแต่เป็นไอก้าซึ่งใช้เบใหม่ ชื่อว่าเบ ก็ชื่อว่าอะคิลิสไม่ใช่ ไม่ใช่คู่หูเก่าของพระเอกที่ชื่อวันคิลี่นะคือ ไอ้ภาคนี้มันจะมีระบบใหม่รู้เรื่องมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะมันจะมีมันจะมีระบบใหม่คือระบบระบบของภาค Z เนี่ยมันจะมีระบบใหม่ที่เรียกว่า โช Z ระบบเนี้ยมันไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะมันมาหลังๆคือไอ้ระบบเนี้ยคือมันจะสามารถกันการ burst ได้การ burst ก็คือการที่ซัดกันไปมากๆคือจะทำให้ beyblade มันมันแตกออกจากการเป็นการนับแต้มใหม่ของ beyblade ยุคใหม่ ก็ภาคนี้เขาบอกว่าดีมากตัวร้ายเทพโกงเก่งเขาบอกว่าดีมากมาถึงภาคที่อาจจะผมรู้สึกเฉยๆกับไอ้ภาคนี้มากภาค จี ที หรือว่าตัวหลักชื่อว่าดัมคือภาคเนี้ยมันเป็นภาคที่เปิดมาตอนแรกผมรู้สึกเฉยๆกับพระเอกมากพระเอกหัวมันเมงเมงเมง เบมันก็แต่เบภาคเนี้ยผมยอมรับจริงว่ามันเป็นเบที่ค่อนข้างโหดมากแต่ละตัวนี่คือมึงโหดมากโหดจริงๆคือมันโหดมากเลยอ่ะไม่ว่าจะเป็นดาดากอนอาชูล่านี่ก็เก่งอ่าเดียโบลอสก็เก่ง โจ๊กเกอร์ก็ค่อนข้างเก่งเจเนซิสเนี่ยอพอคาลิปนี่คือเก่งมากเก่งจริงๆเก่งแบบสุดๆแต่ภาคนี้คือมันไม่ค่อยเน้นเนื้อเรื่องจริงๆอ่ะคนถึงผมว่ามันคนเฉยๆมากเลยภาคเนี้ยคือมันเน้นขายของมากเกินไปคือผมเข้าใจไหม จนมาถึงภาคปัจจุบันที่กำลังฉายอยู่ตอนนี้ Beyblade Burst Sparking Beyblade Burst Sparking เนี่ยพัฒนาขึ้นหรือว่าแย่ลงยังไงคือภาคเนี้ยผมว่ามันโอเคนะคือมันอ่ะเอาตัวเอานักแสดงเก่าๆกลับมา Beyblade ก็เอาทำรีใหม่มีระบบใหม่เขาเรียกว่า Sparking Bey คือการเอา disc เอาคือการเอา disc กับ layer มารวมกันเลยมารวมกันเป๊ะๆเลย ถามว่าเวลา burst เนี่ยมันจะมันจะหลุดแค่ driver disc กับ layer จะไม่หลุดจากกัน ภาคนี้มันค่อนข้างพัฒนาโอเคเบแต่ละตัวมันก็ทำสวยสวยมากๆสวยจริงๆเหมาะกับการเก็บมากๆและตัวร้ายนี่ค่อนข้างโอ้โหเท่เลยอะชื่อว่าอะไรวะชื่อว่าเลนวาฮาร่ามั้งที่มันใช้เบอะไรลูซิเฟอร์นะ ก็เนี่ยแหละคือวิวัฒนาการของ beyblade ภาคใหม่ คุณมีความคิดเห็นยังไงนะคุณคอมเมนต์ด้วยถ้าคุณชอบทุยและคุณชอบคลิปนี้คุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับนี้ผมทวินทีก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ